สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กลางนานะครับ นี่กำลังหล่อน้ำเลยนะครับ
โอ้โห
สวยงาม อ้าวโน่น
ถ่ายคนเดียว
อยู่ริมนาพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อศรีไพจับแก้วค่ะ
ครับ
อยู่บ้านห่วงกระไดหมู่6อำเภอบางระกำตำบลทงแสงค่ะ
โอ้ พี่อันนี้เริ่มหล่อน้ำได้กี่วันแล้วเนี่ยพี่
เพิ่งใส่เมื่อวาน
โอเคฉีดยาคุมไปแล้วเหรอครับ
ฉีดยาคุมแล้ว
พี่ใช้ยาคุม ตัวไหนครับ
เพชรพิละคอ
เพชรติละคอ
เพชรติละคอ
โอเคเอาเป็นไงบ้างครับหนึ่งขวดได้กี่ไร่พี่
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่เลยเหรอ
จ้ะ
พี่ใส่อะไรบ้างครับพี่มีสูตรใส่ไหม
ก็มีซีวิวใส่
ซีวิว
แล้วก็ถ้าแล้วก็ใส่ไอมิด้า
ไอมิด้าด้วย
จ้ะ
อือฮึ
กันเพี้ยไฟไว้เราไม่ต้องได้เครียด
เพี้ยไฟ <laughs> ไม่ต้องเครียดเรื่องเพี้ยไฟ
จ้ะ
<laughs> แล้ว
ไอมิด้านี่จะเก่งมากอะเก่งกับเพี้ยไฟนะ
อือฮึ แล้วเกลี้ยงดีไหมพี่
ยังดีแต่ก็เป็นบางที่ที่ว่าฝนมันลงมาพรำมันก็มีเล็กน้อย
เออ อืมโอ้ก็แต่ข้าวพี่เขียวมากเนาะ อืม
ใส่ซีวิวด้วยไง
อ๋อใส่ซีวิวข้าวจะเขียวมากใช่ไหมโตเร็ว
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็จะผิดกับของเขา แปลงนู้นเขาเพิ่งฉีดไปแต่ดูว่ามันจะชะงัก
อ๋อ
ยาคุมเขานะเขาไม่ได้ใช้ของเรา
อืม ส่วนใหญ่ใช้ยาคุมของบริษัทยูไลท์นี่ข้าวมันไม่ชะงักเหรอ
เนี่ยไม่ชะงัก
อือฮึปีนี้พี่ทำกี่ไร่ครับ
70
โอ้70 ไร่เหรอพี่เอาเงินไปไว้ไหนหมด
ใส่กระเป๋าไว้
<laughs> ว้าย
เอาฝากธนาคารไม่ได้เดี๋ยวเขารู้
โอ้ยฝากธนาคาร
ไม่ได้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 เลย
เออโอ้โหสุดยอดนะครับพี่วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ดูแปลงนาพี่นะฮะพี่ใช้อะไรฉีดครับเนี่ย
โดนค่ะ
อ๋อใช้โดรนฉีดได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะ
และไม่มีปัญหาค่ะ
ติดโดรนติดหัวฉีดอะไรไหมยาคุมเรา
ไม่ติด ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดเลยฮะ
จ้ะ
โอเคนะครับก็พี่ประทับใจนะ
จ้ะประทับใจมากค่ะใช้มา
<laughs>
ตก20 ปีแล้วมั้ง
โอ้โหนี่แฟนพันธุ์แท้ยูนิไลฟ์เลยนะครับพี่ลองฝากบอกถึงให้กับเกษตรกรที่ไม่เคยใช้ลองหันกลับมาใช้อย่างพี่บ้างได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็อยากจะแนะนำว่ายาคุมของเราแล้วก็ไอตัวซีวิวดีมาก
อือฮึ
ฉีดทุกครั้งที่เราฉีดยา
ครับ
มันจะช่วยหนาวร้อนแรงไม่ให้ข้าวเครียดอ่ะมันจะ
อือฮึ
ยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
คือมันงามมันนะ
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจ อ๋อ
ใครเขาเอาไปใช้เขาก็สั่งใหม่เพื่อนๆบางคนเขาก็จะไม่เขาเราก็จะไปนั่นไม่ได้เนาะเราก็เขาก็ใช้แต่ซีวิวตัวเดียวกับยาคุมแล้วก็ฉีดทุกครั้งเขาก็ได้ข้าวดีเขาก็โอเค
ครับ อือฮึ ครับพี่มีเบอร์โทรไหมฝากหน่อย
มีค่ะ 0814757058 ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่มาให้ลงดูแปลงนาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูไลท์100%นะครับนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จ้ะ